สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ก็ฮอดยามค่ำยามแลงเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า ยายน้องก็พามาส่องเบิ่งฟ้าเบิ่ง นี่ยามมื้อแลงคือเก่าแหละจ้าเพื่อนจ้าว่าโอ้ยมางามหลายแท้เนาะฟ้ายามแลงยามค่ำนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะอยู่นำทุ่งนำท่านำฟากนำ นี่เฮาน่ะค่ะแถวแถวบ้านเฮานะคะเพื่อนๆจ้า ก็ ซึ่งก็คิดเห็นตั้งแต่สมัยที่ ยายน้องเคยจากบ้านจากซองไปเนาะค่ะเนาะโอ้ยเห็นท้องฟ้าจั่งซี้ก็คิด คิดถ้าเห็นความเก่าความหลังก็มาคิดฮอดบ้านแท้น้อเนาะจ้ะ ป่านนี้พ่อกับแม่สิอยู่จั่งใดน้อเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะยายน้องก็ นี่ล่ะค่ะยายน้องพอมาเห็นภาพ ไอ้พวกท้องฟ้าพวก ทุ่งนาพวกอิหยังจากแบบ เก่าเก่าที่ยายน้องเคยพ้อเคยเห็นคิดเห็นน่ะค่ะคิดเห็นความเก่าความหลังน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่า ก็เพื่อนๆก็หลายๆคนนะคะที่ก็จะตากจากบ้านจากบ้านต่างเมืองเราไปนะคะไปทำการทำงานนะคะเนาะ ก็ซึ่งสมัยแต่ก่อนก็ยายน้องก็บ่แม่นบ่แม่นยายน้องไปทำงานดอกค่ะยายน้องก็ไปเล่าไปเรียนนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่ายายน้องบ่ได้ไปทำงานทำการที่ไกลบ้าน ค่ะเรียนมาก็คือเตรียมสอบทำการทำงานค่ะนี่ล่ะพอค่ำมาแลงมานะคะ ถึงเวลาค่ำมาแลงมาจั่งซี้ค่ะซึ่งก็ ยายน้องก็เคยเคยไปร่ำไปเรียนนะคะก็ไปเช่าไปเช่าบ้านอยู่ยามมื้อแลงจั่งซี้นะคะซึ่งบ้านพักบ้านเช่าจั่งซี้ค่ะก็ มันมันมันก็จะอยู่อยู่อยู่นอกอยู่นอกตัวเมืองนอกตัวเมืองออกมาก็ค่ะซึ่งก็อยู่ มัน พื้นที่น่ะค่ะมันก็อยู่ใกล้ใกล้ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ล่ะค่ะค่ำมาแลงมาจั่งซี้ก็จ้ะโอ้ยคิดฮอดบ้านหลายค่ะยายน้องก็มาก็นั่งส่องเนาะค่ะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นคิดฮอดบ้าน ป๊าดป่านนี้พ่อกับแม่กูสิอยู่จั่งใดน้อน้องนุ่งกูสิอยู่จั่งใดน้อ คิดอีหลีเด้อค่ะคิดฮอดบ้านคิดฮอดหลายหลาย จนห่าห่าลางเทื่อ นั่งน้ำตาซึมพู้นเดะค่ะคิดคิดฮอดบ้านบ่แม่นธรรมดาเดะค่ะ คิดขึ้นมาก็แน่นหน้าอกแน่นหัวใจเอ๊กูสิได้กลับบ้านง่ายบ่น้อ ค่ะ ซึ่งช่วงที่ยายน้องไปเรียนน่ะก็ ก็ช่วงนั้นก็อยู่ มศ. มศ. ห้า มศ. สี่ มศ. ห้าแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะซึ่งช่วงนั้นก็ยายน้องก็ กิน ค่ะค่ำมาแลงมานี่คือคือก่อนค่ำคือโรงเรียนเลิกโรงเรียนเลิกแล้วกลับบ้านกลับบ้านหรือบางครั้งก็เสาร์อาทิตย์จั่งซี้น่ะค่ะเราบ่ได้กลับบ้านนะคะเราบ่ได้ เพราะว่ายายน้องสิกลับบ้านเพียงเดือนละครั้งนะคะถ้าที่ที่ยายน้องไปเรียนกลับดู๋บ่ได้ค่ะ กลับดู๋บ่ได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายเรามันเยอะน่ะค่ะไหนสิค่ารถ อ่า ก็พ่อกับแม่เพิ่นก็เดือดร้อนก็เดือดร้อนที่หาเงินส่งเราร่ำเราเรียนน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ยายน้องก็สิมานั่งคิดนั่งอ่านค่ะนั่งคิดนั่งอ่านคิดคิดฮอดบ้าน จ้ายเพิ่นสิอยู่จั่งใดน้อพ่อกับแม่จ้ะก็สิคล้ายคล้ายกันกับเพื่อนเพื่อนเราล่ะค่ะที่เพิ่น ไปทำการทำงานอยู่ไกลบ้านซุมื้อนี้น่ะค่ะค่ะเหลียวเห็นท้องฟ้าเหลียวเห็นนี่จั่งซี้ก็สิ ก็สิคิดฮอดบ้านฮอดช่องเราเนาะค่ะเนาะเพื่อนเพื่อนจ๋า ค่ะเราก็สิคิดคิดเห็นพ่อเห็นแม่เราคิดเห็นพี่เห็นน้อง คิดเห็นญาติญาติเราอยู่ทางบ้านค่ะ อยู่จั่งใดน้อกินจั่งใดน้อเนาะค่ะเนาะความคิด ค่ะก็ก็บ่ต่างกันหรอกค่ะคนเราค่ะ มาเห็นอากาศแล้วก็เห็นบรรบรรยากาศแบบนี้น่ะค่ะ ค่ะก็คิดคิดฮอดบ้านคิดฮอดช่องน่ะค่ะคิดฮอดบ้านเรา ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็เคย อยู่เคยนี่กับทุ่งไร่ทุ่งนากันแบบนี้ล่ะค่ะ ก็ ตั้งแต่ ช่วงช่วงใดที่เราบ่ได้ที่ที่ยายน้องบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนก็ช่วงไอ้แรกแรกมาก็ตั้งแต่อยู่ตอนช่วงที่อยู่มอต้นเนี่ยค่ะเพราะว่ายายน้องสิสิกลับบ้านบ่อยน่ะค่ะถ้าช่วงนั้นน่ะค่ะ ค่ะ ออนซอนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าเห็นท้องฟ้าป๊าดมันคืองามบักกะด้อกะเดี้ยแท้เพื่อนๆจ๋าออนซอนบ่ค่ะออนซอนนำยายน้องบ่ยายน้อง เห็นจั่งซี้ก็ซะมาคือจั่งอื้อ ออนซอนหลายแท้เพื่อนๆจ๋า ท้องทุ่งนานะคะทุ่งนาที่เขียวขจีไปด้วย ข้าวค่ะ ข้าวข้าวหน้านี้ก็คือหน้าข้าวเขียวนะคะ ข้าวข้าวทุ่งนานำบ้านเราค่ะเดี๋ยวนี้นะคะข้าวกำลังเขียวกำลังงามค่ะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งก็ ชาวไร่ชาวนาเราเนี่ยค่ะที่ เพิ่นก็จะออกมาออกมาเบิ่งออกมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาบ่นเพิ่นบ่มาเดะค่ะข้าวเขียวขนาดนี้เพิ่นจะมาเลาะเบิ่งน้ำค่ะเลาะเบิ่งหญ้านะคะเบิ่งหญ้านำนำคูคันแทค่ะเพิ่นก็สิถางคูคันแทเนาะค่ะเนาะสมัยแต่กี้เพิ่นเพิ่นก็ใช้มีดเนาะค่ะใช้มีดถางนำคูคันแทเราว่าซั่นเถาะจ้าให้มันแปลน ค่ะ ซุมื้อนี้ก็ใช้กันก็คือตั้งแต่เครื่องก็เครื่องตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้ากันแซวซะนะคะค่ำ ค่ะยามยามแลงจั่งซี้มันสิเฮ็ดงานได้น่ะค่ะมันเฮ็ดงานได้เพราะว่ามันมันจะบ่ร้อนค่ะ โอ๊ยเบิ่งบรรยากาศนะคะค่ะค่ำมาแลงมานะคะ เบิ่งท้องฟ้าเบิ่งตะเว็นเราน่ะค่ะโอ๊ย ยายน้องเห็นแล้วก็ออนซอนค่ะเพื่อนๆจ๋าออนซอนออนซอนค่ะคิดเห็นความเก่าความหลังตั้งแต่อยู่นำพ่อนำแม่ตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นยังอยู่นำเราพู้นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะเราไปทุ่งไร่ทุ่งนาก็ไปทุ่งนาจั่งซี้ก็ค่ำมาแลงมาจั่งซี้ล่ะก็สิเอิ้นใส่กันเดะเนาะค่ะเนาะ เอิ้นใส่กันไอ้นาทุ่งนั้นอยู่ทางนั้นนาทุ่งนี้อยู่ทางนี้บ่ไกลกันเด้อ สิเอิ้นใส่กันเมือบ้านง่ายบ่ค่ะสิเอิ้นใส่กันนะก็เอิ้นถามกัน พวกเจ้าสิเมือบ้านง่ายบ่เออเมืออยู่ไปบ้านไปก่อนเด้อเออ อาจสิเอิ้นใส่กันค่ะเพราะว่า เฮามันแบบว่าไอ้นี่คือคือชีวิตชาวชาวนาที่แท้จริงน่ะค่ะ คือค่ะค่ำมาแลงมาก็ ค่ะผู้ไปหาใส่เบ็ดใส่ก้างนำไอ้ ป่าข้าวเราน่ะก็ก็ใส่ค่ะพอค่ำมาก็ไปยามไปยามได้มาเล็กๆน้อยๆปลาข่อน้อยแหน่ปลาเข็งน้อยนำเนาะค่ะเนาะเอาไปหยังค่ะไปต้มป่นพอได้กินแลงค่ะไปป่นป่นปลากินแลงนะคะ อะไรยายน้องก็โอ้ยเนาะมาเห็นสภาพ เห็นสภาพนี่ก็คือเห็นการอยู่การกินเนาะค่ะการอยู่การกินของพ่อของแม่เราตั้งแต่สมัยเก่าสมัยก่อนค่ะที่เราเคยอยู่ร่วมกันเนาะค่ะซึ่งช่วงนี้เพิ่นก็เบิดหนีจากยายน้องไปเบิดซุผู้ซุคนแล้วล่ะค่ะเทิงพ่อเทิงแม่นะคะ ก็ ดีใจค่ะดีใจนำเพื่อนๆเราที่พ่อแม่เพิ่นก็ยังอยู่นำอยู่ค่ะก็ก็ก็ยายน้องก็ดีใจนำเพื่อนๆค่ะที่เพิ่นยังมีโอกาสที่จะได้ทำมาหากินสู่พ่อสู่แม่เราค่ะได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นน่ะค่ะจ้ะพ่อแม่เพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะค่ำมาแลงมาก็จั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นภาพที่ยายน้องสื่อออกไปแล้วค่ะที่ยายน้องสื่อออกมาหาเพื่อนๆน่ะก็คือการสื่อจากจิตใจของยายน้องเองค่ะ คือจิตใจของยายน้องก็ ก็อยู่ในสภาพแบบคิดจั่งซี้ล่ะค่ะคิดคิดเห็นพ่อเห็นแม่ คิดเห็นญาติ คิดเห็นพี่น้องเรา ตอนไปไร่ไปนาน่ะค่ะตอนไปไร่ไปนายามเพิ่นเอิ้นใส่กันแหมค่ะยามค่ำยามแลงแหม เพิ่นสิเอิ้นใส่กันเนาะค่ะเนาะ อ่านาพวกเจ้าเป็นใดน้ำหลายบ่เอิ้นถามข่าวกันเนาะค่ะเนาะโอ้ยคิดเห็นเนาะค่ะเนาะสมัยแต่กี้กับสมัยซุมื้อนี้ต่างกันหลายหลายเด้อค่ะสมัยซุมื้อนี้ฮอดสิบ่รู้จักกันเด้อค่ะเด้อคันแม่นแต่ว่าก็ยังแต่ว่าแถวแถวบ้านยายน้องก็ยังคงความเป็นประเพณีเก่าเก่าเราอยู่ค่ะ อ่าก็ ซึ่งก็แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปคือการซุมื้อนี้เพิ่นจะบ่ได้หาบกะต่ากะมองไปไร่ไปนาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะสมัยแต่กี้ก็สิหาบกะต่ากะมองไปไร่ไปนายามมื้อเช้านะคะ ค่ะซึ่งพ่อพ่อก็สิเป็นคนออกไปนาแต่ดึกนะคะเพิ่นตื่นแต่ดึกตื่นแต่เช้า ค่ะเพิ่นก็จะ ออกไปไปเฮ็ดงานท่าไปเฮ็ดงานแต่เช้านะคะแม่ก็สิหาบกองข้าวหาบกองข้าว หาบกองข้าวไปออกไปส่งพ่อนะคะไปส่งพ่ออยู่นาก็ซึ่งก็สิไปช่วยกันเบิ่งอันนั้นอันนี้อยู่นำนาล่ะค่ะ ค่ะก็มีก็ แต่สมัยแต่กี้ยายน้องก็มีน้องแล้วก็มีน้องค่ะมีน้องก็อุ้มน้อง อุ้มน้องช่วยแม่ค่ะ อุ้มน้องช่วยแม่ แม่ก็หาบกะต่ากองข้าวน่ะค่ะไป ไปนำทุ่งไร่ทุ่งนายายน้องก็ไปนำเพิ่นจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า นั่นล่ะพอช่วงยายน้องใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยที่ได้ไปลอกไปเรียนน่ะยายน้องก็ เห็นสภาพจั่งซี้ล่ะคิดเห็นค่ะคิดเห็นคิดเห็นยามเราคิดฮอดบ้านน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ๊ยยายน้องคิดฮอดบ้านมาแต่แต่ละเที่ยนี่ ก็ให้ว่า นั่งไห้ล่ะค่ะนั่งไห้นั่งไห้คิดฮอดบ้าน เพื่อนๆเราก็คือสิบ่แตกต่างกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ท้องฟ้านะคะ บรรยากาศที่ยายน้อง เอามาสู่เพื่อนๆเราเบิ่ง เอามาสู่เพื่อนๆเราใช้ ความที่คิดเห็นแต่สมัยก่อนคิดเห็นพ่อเห็นแม่เราน่ะค่ะนั่นล่ะค่ะยายน้องก็เอามาสื่อตรงนั้นล่ะค่ะมาสื่อสื่อความหมายให้เพื่อนๆเราได้เห็นว่าสภาพทางบ้านเรานี่เป็นจั่งใดน้อจ้ะก็เป็นจั่งนี่ล่ะค่ะเป็นเป็นสภาพอันแท้จริงค่ะที่ยายน้องเอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็คือตะเว็นยามค่ำค่ะเพื่อนๆ ตะเว็นยามค่ำนะคะค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ เหลียวเห็นแล้วก็อดที่สิถ่ายทำมาสู่เพื่อนเราเบิ่งบ่ได้น่ะค่ะ ขอเพื่อนๆใช้หัวจิตหัวใจคิด คิดแล้วก็มองแล้วก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะแล้วก็คิดไปตามไปตามที่ยายน้องคิดว่านะค่ะเนาะนี่ล่ะสภาพสภาพท้องท้องทุ่งนาเราค่ะ พอค่ำมาแลงมามันก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะสภาพ นกกาเขาก็จะบินเข้าฮวงเข้ารังน่ะค่ะ ค่ะ ชาวไร่ชาวนาเราค่ะเพื่อนๆพี่น้องป้องปายเราก็สิเริ่มพากันทยอยกันกลับบ้านกันค่ะกลับบ้านก็เก็บของเข้ากะต่ากะมองน่ะค่ะ ค่ะเมี้ยนเถียงไร่เถียงนาล่ะค่ะเมี้ยนอันใดก็เก็บไว้เมี้ยนไว้นะคะห่าเที่ยฝนตกฝนลมมายามกลางค่ำกลางคืนน่ะค่ะมัน ลมอาจสิเป่าสิพัดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ อ่าเราก็เก็บไว้เมี้ยนไว้เมี้ยนสิ่งเมี้ยนของก่อนที่เราสิกลับบ้านน่ะค่ะค่ะเราก็จะเฮ็ดกันจั่งซั้น นี่ล่ะค่ะเพื่อนเพื่อนจ๋า สภาพ ท้องฟ้าที่แสนสวยท้องฟ้าที่แสนงามนะคะงามงามค่ะงามอีหลีค่ะซึ่งยายน้องเห็นแล้วยายน้องก็อด จ้ะอดที่สิ ถ่ายทำตรงนี้บ่ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งท้องฟ้าแต่ละมื้อแต่ละมื้อบ่คือกันนะคะเพื่อนๆ บ่คือกันบรรยากาศจะบ่บ่บ่คือกันค่ะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อสิเฮ็ดให้เราคิดไปต่างๆนานานะคะคิดเห็น คิดเห็นพ่อเห็นแม่คิดเห็นพี่เห็นน้องเราล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะฟังเสียงพิณเสียงแคนไปนำกันนะคะเพื่อนๆจ๋า เบิ่งท้องฟ้าที่แสนสวยไปนำกันนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะซึ่งตะเว็นช่วงนี้ก็เพิ่นกำลังสิตก สิตกดินค่ะเพิ่นเอิ้นตะเว็นสิตกดินนะคะเพื่อนๆจ๋าที่บ้านเราเพิ่นเอิ้นว่าค่ำมาแลงมาก็ไอ้ผีตากผ้าอ้อมนะคะเพิ่นเอิ้นกันเนาะค่ะเนาะตะเว็นก็จะแดงจั่งซี้ล่ะค่ะแต่อันนี้มันคือมันตกลงไปหลายแล้วค่ะตกลงไปหลายแล้วท้องฟ้าก็เลยเกิดเป็นสีที่สวยงามค่ะ เป็นสีที่สวยงาม ที่มันดึงดูดหัวใจของยายน้อง จับกล้องมาถ่ายเอาตรงนี้ไว้ให้เพื่อนๆเราเห็นอยากให้เพื่อนเราเบิ่งอยากให้เพื่อนเราเห็นเพราะว่าเพื่อนๆก็สิเห็นอยู่ค่ะ ที่ไปทำการทำงานอยู่ทางอื่นทางไกลหรือเพื่อนๆที่อยู่ ที่อยู่นำบ้านเราเนี่ยค่ะก็ ก็อาจสิบ่ได้สังเกตเบิ่งว่าท้องฟ้ายามมื้อแลงบ้านเรานั้นเป็นจั่งใดนะคะนี่ล่ะค่ะคือท้องฟ้ายามแลงอีหลีค่ะเพื่อนๆจ๋า ท้องฟ้ายามแลงของทุ่งไร่ทุ่งนาเรานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจสิทำงานทำการเพลินจนลืมลืมคิดพ้อน่ะค่ะว่าเอ๊ะท้องฟ้าทางบ้านเรานี่เป็นจั่งใดน้อสวยจั่งใดบ่น้องามจั่งใดบ่น้อเนาะนี่แหละค่ะยายน้องก็เอามาสื่อตรงนี้ให้เพื่อนๆเราได้เห็นได้เบิ่งนะคะเราจะได้คิดเห็นบ้านเราก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดทุ่งนาจากที่เราเคยไปเลาะไป ย่างเลาะย่างนี่เบิ่งป่าข้าวป่าน้ำเราน่ะค่ะเอ๊คิดเห็นแต่กี้เดะย่างไปเลาะป่าข้าวป่าน้ำย่างไปใส่เบ็ดใส่ก้างเนาะค่ะเนาะค่ำมาแลงมาก็สิฟ้าวไปยามเบ็ดยามมื้อแลงน่ะค่ะ ยามเบ็ดก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะซึ่งยายน้องก็ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆเราได้เห็นนะคะนี่คือท้องฟ้ายามแลงค่ะ สวยงามค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆจ๋า ก้อนเมฆยามมื้อแลงนะคะ ซึ่งเขาก็เปลี่ยนแปลงจากอันนั้นอันนี้ค่ะเฮ็ดให้เราได้จินตนาการไปต่างๆนานากับก้อนเมฆค่ะกับท้องฟ้า ค่ะท้องฟ้าที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะคือความงามของธรรมชาติเราแท้ๆจริงค่ะเพื่อนๆจ๋า ธรรมชาติแห่งท้องทุ่งนาเราค่ะ ท้องฟ้าเหนือทุ่งนา ซึ่งก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชาวไร่ชาวนาเราค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ ชาวไร่ชาวนาเราเป็นหยังเพิ่นจั่งค่อยเฮ็ดได้ ตลอดปี ทุกปี ทุกปีเพิ่นก็เฮ็ดการเฮ็ดนาอยู่คือเก่าก็เพราะว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ ความสวยความงามแต่ละมื้อค่ะ มันก็ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปแต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละตะเว็นน่ะค่ะ เพราะว่าช่วงเดือนนี้เดือนนี้ก็คือเดือน เดือนสิงหา เดือนสิงหา ซึ่งดวงตะเว็น เขาก็จะขยับเขยื้อนไปอีกด้านทางหนึ่งค่ะไปอีกด้านทางหนึ่งเขาจะเขาจะไปลงเฉียงเฉียงออกไปทาง ไปทางเหนือนิดนึงนะคะนี่แหละคือดวงตะเว็นมันจะเฉียงไปทางทิศเหนือเรานิดหนึ่งของเดือนสิงหาค่ะ กับความเอียงของโลกเราคือกันคือคือที่เราเคยเล่าเคยเรียนมาล่ะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า บรรยากาศแล้วก็ท้องฟ้ายามมื้อแลงนะคะเพื่อนๆ ยามแลงยามค่ำค่ะเพื่อนๆจ๋า ซึ่งแต่เก่าแต่ก่อนนะคะเนาะซึ่งยายน้องเห็นท้องฟ้าเป็นจั่งซี้นี่ยายน้องสิหยุดเบิ่งค่ะหยุดหยุดเบิ่งถึงแม้ว่าสิแต่กี้ก็อายุบ่ทันเยอะนะคะที่ยายน้องอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนานี่อายุบ่ทันเยอะก็สิประมาณสิบคือเราเข้าโรงเรียนป สี่ ป ห้านี่ค่ะป สี่ ป ห้า ยายน้องยังรู้เบิ่งล่ะค่ะรู้รู้ว่าจะหยุดเบิ่งท้องฟ้าเราตรงนี้แบบใดค่ะยายน้องสิหยุดเบิ่งเบิ่งอีหลีค่ะตั้งแต่สำคือสมัยแต่กี้มันบ่มีโทรศัพท์แล้วก็บ่มีรูปบ่มีกล้องพอสิได้ถ่ายกันเกลอถึงขนาดนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็ค่ำมาแลงมาแล้วค่ะค่ำแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ำแล้วค่ะค่ะชาวบ้านเราก็ชวนกันกลับบ้านกลับช่องนะคะค่ำแล้วค่ำแล้วกลับบ้านเฮาเถอะค่ะก็จัดการจัดแจงแบ่งบ่ายนะคะเอาข้าวกองข้าวใส่กะตากะมองนะคะใส่กะตากะมองเฮากองข้าวกองน้ำค่ะเก็บเก็บสิ่งเก็บของใส่กะตาค่ะก็ค่ะซึ่งผู้ผู้ผู้แม่ค่ะแม่จั่งแม่ของยายน้องเนี่ยค่ะเลาจะเก็บเก็บของเก็บของนะคะยายน้องก็บ่ได้เห็นคนอื่นแล้วก็เห็นแม่แต่ก็ตามเบิ่งเพื่อนบ้านผู้เพิ่นผู้อื่นเพิ่นก็สิคล้ายๆกันล่ะค่ะเพิ่นจะเก็บของใส่กะตากะมองอาบค่ะเพิ่นสิกลับบ้านกลับบ้านก่อนพ่อนะคะสิเพิ่นสิกลับบ้านก่อนพ่อค่ะซึ่งก็ผู้ที่ผู้ที่เป็นแม่นะคะผู้ที่เป็นแม่ทุกคนค่ะเพิ่นก็สิพากันพาลูกพาลูกพาหลานกันเข้าบ้านค่ะเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนพ่อค่ะซึ่งพ่อก็จะเข้าทีหลังนะคะเข้าทีหลังเพราะว่าพ่อจะต้องเลาะไร่เลาะนาเลาะเบิ่งน้ำค่ะเลาะเบิ่งน้ำว่าบ่อนหั้นบ่อนนี้หม้องใดมันรั่วบ่ค่ะค่ะแม่ก็สิชวนลูกชวนเต้ากลับบ้านเฮาเถอะไปเรากลับบ้านเฮาเถอะจ้ะลูกน้อยน้อยเพิ่นก็สิเอิ้นเอาขวัญนะคะค่ะเพิ่นจะมีการเอิ้นขวัญลูกเอิ้นขวัญหลานนะคะมาเด้อกลับบ้านเด้อลูกเด้อกลับบ้านนำพ่อนำแม่เด้ออ่าเพิ่นก็สิเอิ้นผู้นั้นผู้นี้มาเด้อมาไปบ้านเฮาไปเมือบ้านกลับบ้านกลับช่องจ้ะเพิ่นเอิ้นว่าเอิ้นเอาขวัญค่ะเอิ้นว่าขวัญลูกขวัญหลานกลับบ้านค่ะซึ่งยายน้องก็เห็นแม่เฮ็ดเป็นประจำค่ะแม่จะเฮ็ดเป็นประจำค่ะถ้ากลับบ้านตอนใดถ้าเดินทางกลับบ้านจากทุ่งไร่ทุ่งนาแม่แม่จะเอิ้นค่ะแม่จะเอิ้นเอามาเด้อลูกเอ้ยผู้นั้นผู้นี้แล้วจะเอิ้นชื่อนะคะเอิ้นชื่ออ่ามากลับบ้านเฮาเถินอ่าเพิ่นสิเอิ้นกันจั่งซี้เด้อค่ะนั่นล่ะคือการเอิ้นขวัญเอิ้นขวัญลูกเอิ้นขวัญหลานบ่ให้ไปไปร้องไปไห้กลางค่ำกลางคืนยามหลับยามนอนน่ะค่ะค่ะก็จะก็ก็จะเป็นจั่งซี้ทุกครอบครัวล่ะค่ะถ้าเดินทางกลับบ้านคือคือการเอิ้นขวัญลูกขวัญหลานค่ะเพิ่นเอิ้นว่าเอิ้นเอาขวัญเอิ้นเอาขวัญกลับบ้านนำค่ะถ้ากลับบ้านมามื้อใดลูกหลานไห้กลางค่ำกลางคืนไห้ค่ะไห้บ่มีสาเหตุเพิ่นก็สันนิษฐานอย่างเดียวคือว่าบ่ได้เอิ้นเอาขวัญลูกกลับบ้านค่ะนั่นล่ะค่ะ ซึ่งผู้เป็นพ่อผู้เป็นพ่อเนี่ยเพิ่นก็จะกลับทีหลังนะคะเพิ่นจะกลับทีหลังเราค่ะซึ่งยายน้องก็เคยกลับพร้อมพร้อมแม่ค่ะกลับพร้อมแม่จะกลับบ้านพร้อมแม่นะคะเพิ่นจะให้กลับตะเว็นค่ะเพิ่นจะกลับตะเว็นก็มีแต่อ้ายล่ะค่ะอยู่อยู่นำพ่ออยู่หมู่พ่อยามมื้อแลงค่ะอ้ายก็สิได้กลับกลับพร้อมพ่อเพิ่นจ้าสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะก็เราก็เก็บสิ่งเก็บของกลับบ้านกลับช่องไปกลับกลับก่อนค่ะกลับก่อนมาเด้อเพื่อนๆจ๋ากลับบ้านเฮาเถิดค่ะ <laughs> ซึ่งเพิ่นเอิ้นว่าเอิ้นขวัญเอิ้นขวัญลูกขวัญหลานนะคะ <laughs> เอิ้นเอิ้นขวัญลูกขวัญหลานกลับบ้านค่ะบัดนี้ยายน้องก็สิเอิ้นเอิ้นเพื่อนๆยายน้องก็ว่าน่ะมาเด้อเพื่อนๆเอ้ยกลับมายามบ้านยามช่องเด้อมายามพ่อยามแม่เราเด้อเพื่อนๆจ๋ามาเด้อคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดพี่ฮอดน้องเราเด้อเพื่อนๆ <laughs> ก็มากลับมายามเพิ่นแล้วก็ก็อยู่ดีมีแรงล่ะเราก็จั่งค่อยกลับไปทำการทำงานไปสู่การสู่งานอีกต่อไปเด้อเพื่อนเด้อค่ะค่ะนี่ล่ะค่ะคือคำคำที่ยายน้องอยากอยากเว้าอยากเอ่ยกับเพื่อนๆเรานะคะจงคิดฮอดบ้านคิดฮอดพ่อฮอดแม่เรานะคะผู้ที่พ่อแม่เพิ่นเพิ่นยังอยู่นะคะก็ให้คิดฮอดเพิ่นค่ะคิดฮอดเพิ่นเด้อค่ะผู้ที่พ่อแม่เพิ่นบ่ยังอยู่ก็ให้คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องเราผู้เพิ่นอยู่บ้านเฝ้าบ้านเฝ้าช่องค่ะค่ะถึงเราก็มาทำการทำงานเพิ่นก็เข้าใจค่ะคือการทำการทำงานนะคะทุกผู้ทุกคนค่ะก็ต้องดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องและญาติๆของเราอยู่ทางพู้นทางบ้านจ้ะก็สิพากันเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำนี่ล่ะค่ะเฮ็ดเฮ็ดเพื่อหยังก็เฮ็ดก็เฮ็ดเพื่อเรานี่ล่ะค่ะเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าผู้ที่ไปทำการทำงานก็กลับคืนมาจั่งซี้ก็เอ้ยข้าวซุเบิดกินไปอาเสียเอาแม่ลูกแม่นบ่จ้ะค่ะค่ะนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังแรงใจแก่ยายน้องทุกผู้ทุกคนนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะยายน้องก็ขอขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะค่ะที่มาให้กำลังแรงใจแก่ยายน้องในมื้อนี้วันนี้ค่ะและก็ทุกๆมื้อด้วยนะคะค่ะซึ่งยายน้องก็อยากขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าสวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้า